เบิ่งค่ะ ลูกชายข้อย ให้ไปนอนดีๆ ก็บ่ยอมไปนอน สิมานอนแต่หัวเข่า นอนแต่ตักแม่ คักบ่อีหล่า บักหล่าแม่แหม นี่แหละค่ะ สุดที่รักของข้อย เพิ่นแล่นเมื่อยหลาย ถ่ายตั้งสองเทื่อ มันก็เลยมานอนตักแม่ ไปไสก็บ่ได้เด้ค่ะเนี่ย ฮักหลายหวงหลายค่ะเนี่ย เลี้ยงหมาดีกว่าเลี้ยงคนเนาะ ที่เขาว่า มันก็แม่นคำที่เขาว่า เพราะมันฮู้คุณคน มันฮักคนเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย บักหล่าแม่ พ่อบ่ทันได้กลับมา พ่อไปเฮ็ดบ้านหลังใหม่อยู่ มื้อนี้แม่ก็เลยบ่ได้ตาม ก็เลยอยู่กับลูกอยู่บ้าน ลูกอีหลีก็มีเด้อค่ะ ใหญ่แล้ว เขาใหญ่เขาโตเป็นบ่าวเป็นสาว ลูกสาวก็ได้ครอบครัวละ ลูกชายก็กำลังเรียนหัวเลี้ยวหัวต่อ บ่มีลูก เอาหมามาเป็นลูก มันก็ดีกว่า อย่างอื่นถ้าเฮาเฒ่าแล้วเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด เลี้ยงหมาแทนลูก นี่ล่ะดีแล้ว <laughs> บ่มีหยังสิเว้า เอาเรื่องลูกหมามาเว้าเด้อค่ะมื้อนี้ เขาน่ารักค่ะ น่ารักมาก นิสัยดีมาก โตใหญ่เด้อค่ะ แข็งแรง โอ้ย เหยียดขี้คร้านนี่แม่ เหยียดขี้คร้าน เขาฮักเฮาจริงเด้เนี่ย เขาเป็นห่วงเฮา ไผไปไผมาเขาก็เห่า เขาก็ดูแล บ่ได้ยินเสียงเฮา เขาก็เอิ้นหาเฮาได้นะ เว้าบ่เป็นแต่ฮู้จักความเด้ค่ะ ผู้ใดรักสัตว์เลี้ยง บ่ว่าสิเป็นหมาเป็นแมวเป็นหยังก็ตามค่ะ เขาซื่อสัตย์ เขาฮักเฮาจริงค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตของอีสาน เฒ่ามาเฮ็ดหยัง อยู่กับผัวกับหมาน้อย ลูกเต้าก็ใหญ่ หลานก็ใหญ่แล้ว จักสิเอาจั่งใดเนาะค่ะ ชีวิต ชีวิตดีดี มีความสุข แบบนี้ล่ะค่ะ เอาอิหยังมากมาย กินอยู่พอเพียง ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ จั่งใดก็ตาย <laughs> จักสิว่าจั่งใด ตายไปแล้วหินก้อนเดียวเอาไปนำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันก็เรื่องแท้ ทำทุกวันดีให้ดีที่สุด เป็นคนดีของโลกของสังคม เท่านั้นก็พอละค่ะ บ่เบียดเบียนไผเนาะ มื้อนี้ก็ดราม่าแหน่จักหน่อย เพราะว่าเป็นวันที่ดีๆ มีความสุขนะคะ บ่แม่นหยังดอก อยากเว้าพื้นลูกชายที่นอนอยู่นี่ค่ะ เพิ่นน่ารัก ก็เลยเอาเพิ่นมาเว้าพื้น บ่มีแนวสิเฮ็ด บ่มีแนวสิเว้าเนาะค่ะเนาะ เนาะ เอาไว้ติดตามต่อไปในคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นานาสวีเดนแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ